เฮ้ย
ขอบคุณรางวัลด้วยนะครับ
ไอ
เอาผีเสื้อทองจ๋า
จะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่เป็ดค่ะ
ไอ้ขุน
ช่วยพี่ด้วย
อะไร
พี่โดนคำสาปน้ำค้างช่วยพี่ที ชวนเขาเล่นด้วย
จะดึงผีเสื้อทองไงฮะ
มันน่า
เออเดี๋ยวพี่มานะจ๊ะ
น้องแบงค์รับรางวัล
โอ้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ปีกมึงเกี่ยวหางตาเขาแล้ว
เออ
ขอบคุณครับ
กลาง
อะไร
ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ขอบคุณ
สวยอยู่แล้ว
นางเอกน้ำเพชร นางเอกลิเกแห่งเมืองกรุงเก่าครับท่าน ลูกหลานของพระคุณท่านชาวอยุธยา
คุณพี่ขอบคุณ
มาตรฐานลิเกไทยนางเอกผู้ยิ่งใหญ่
อืม
ยังไง
ยิ่งอยู่ยิ่งใหญ่
เนี่ย
ปากดี
อะไร
เมียมึงไม่ใหญ่เลยมั้ง
กูเป็นคนฉีด
เฮ้ยอะไรเนี่ยอย่ามาแซวคุณน้ำค้างเขา
เออ
คุณน้ำค้าง
น้ำค้าง เอ่อ <coughs> น้ำค้างจ๋า ไม่เอาไม่เอา
มึงจะคุยเลยมึงก็รีบคุยสิ
เออ น้ำค้างครับ
ไอ้ขุนมึงว่าลิเกเลิกเที่ยงคืนเนี่ยมีจริงไหมวะ
มีจริงดิ
กูกลับบ้านตี 4ทุกวันเลย
เออ น้ำค้าง
ค้างหาอะไรล่ะ
ค้างครับ
เนี่ย
น้ำค้างจ๋าค้างหาเลย ไปมาโดนผู้หญิงเด้อ
น้ำค้างพูดเพราะเนอะ
ฮะ
น้ำค้างเขาพูดเพราะเนอะ
มึงเอาหูมาปะเนี่ย
กูเขินไปหมดแล้วเนี่ย
มันด่ามึงอยู่
เสียงหวานหวาน
เออนะ
น้ำค้างจ๋ากำลังจะรีบไปไหนเหรอพี่มาเจอน้ำค้างพอดีเลยเออ พี่รบกวนเวลา
จะได้
แป๊บหนึ่งนะ
อะไรรบกวนอะไร ฮะ
คือ แหม และใจตรงกันด้วย
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิใส่ชุดสีเดียวกันเลยอะ คนมันจะเป็นแฟนกันน่ะ
ใส่ชุดสีเดียวกัน
เออ
มึงแดกหมาเข้าไปปะเนี่ยขุน ตามึงบอดสีนะเพื่อน
คล้ายๆเหลือบ
ค้างอะใส่สีเดียวกับกู
ๆอืม
นี่สีเดียวกู
สีเดียวตรงไหน
เอาวันนี้กูใส่เกงในสีชมพูมา
เออ เขาไม่นับอย่างนั้นเขาไม่นับ
สันดาน นี่ไอ้ขุน น่ารำคาญเสียเวลานี่จะรีบไปงานวัดด้วยนัดกับเพื่อนแล้วเนี่ย
จริงเหรอพอดีเลย
ไปเดินเรื่องเสร็จจะไปทำบุญฮะ
ใจตรงกันเลย
อะไร
ก็พี่จะมาชวนน้ำค้างไปงานวัดทุ่งลุยลายใช่ไหม
เออ
ดีเลยไปงั้นไปกับพี่เลยนะ
แล้วทำไมจะต้องไปด้วยฮะ
ก็พี่จะชวนน้ำค้างไปสาบานรักในโบสถ์ไง
โอ้ย
เราไปสาบานรักกันเลยว่าสาธุชาตินี้นะแล้วก็ชาติหน้าขอให้ไอ้ขุนแล้วก็น้ำค้างนะเกิดมารักกันทุกชาติทุกชาติไป
โอ้ย
นะ
นี่ไอ้ขุนพูดอะไรออกมานี่รู้ตัวหรือเปล่าจะชวนน้ำค้างไปสาบานรักและถ้าวันหนึ่งน้ำคค้างผิดคำสาบานขึ้นมา
ไปด้วยกันนะ
พระไม่เอากูตายเลยไง
เฮ้ย มึงพูดอะไรในค้าง
อ้าว
มึงพูดผิดแล้ว
อืม
ก็ถ้าทำผิดพระเขาไม่เอากูตายไง
เนี่ย มึงพูดอย่างนี้มันไม่ได้ มึงต้องบอกว่าพระลงโทษมึงตาย
อืม
เออ
มึงบอกว่ามึงทำผิดพระเอามึงตายแม่งพูดซะจีวรปิวเลย
เฮ้ย มันจะจับผิดอะไรนักหนาเนี่ยน้ำค้างก็พูดปกติคือก็พูดแบบคนพูดทั่วไปเนี่ย
พูดย่อๆ
มันไม่ได้
ฮะ เป็นตำรวจไงมาจับผิดอะไรนักหนาวะเนี่ย
มึงหลง
ไม่ต้องยุ่งเลยกำลังหวานกันอยู่
กูว่า
ถ้าอย่างนั้นน้ำค้างไปกับพี่ไหม
พาไปทางพระ
โอ๊ยไม่ไปหรอก
อะไรวะ
ไม่ไปใช่ไหมไม่เป็นไรจ้ะงั้นพี่ไม่บังคับนะแต่ว่าวันนี้ที่พี่มาหาน้ำค้างน่ะพี่ตั้งใจมีเรื่องจะมาบอกน้ำค้างพี่รบกวนน้ำค้างสักครู่หนึ่งนะ ไม่รีบนะ ขอเวลาสัก2 ชั่วโมงนะ
โอ้โห
พี่ล้อเล่นล้อเล่น
เปิดร้านนั่งคุยเลยทั้งนั้น
อืม พี่จะบอกแล้วนะ มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง
มึงว่าเที่ยงคืนมีจริงปะวะ
ที่คิดถึง แบบซึ้งๆกับเธอ
มับเอาหน้า
วันวันได้แต่ ละเมอ
พ่อถ้าล่อนขนาดนี้กูว่าถอดปีกเถอะ
อกชาย เฝ้า เพ้อ แสนเปลี่ยว อยากเกี่ยว ใจเธอ
ไอ้ขน
อะไร
กูไหว้นะเอาของกูไปใส่ก่อนก็ได้ไป
กูเคยอะสิ เคยเป็นผีเสื้อมีปีกกูก็คอยจะเผลอบินเลย
นี่ หนักใจก็ถอดมาให้กูก่อน นั่นแน่
โอ้โห กูเวียนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่ รักน้อง คนเดียว
เฮ้ยมันยิ้มแล้วเว้ย มันยิ้มแล้ว
น้ำค้างพี่ขุนรักน้ำค้างนะจ๊ะ
รักชิบหายอะไรล่ะ
เฮ้ย
แล้วหรือ
เฮ้ยกลับบ้านเถอะ
ไปให้พ้นเลย
พูดเพราะปะ
เสียเวลา
พ่อแกไม่ด่ามึง
พาไอ้ขุนไปตรวจดวงชะตาไหม
อย่ามาลอกคอกออกไปอีกคุณ
เดี๋ยวมันโดนของ
คนนี้
มีสกุล อย่ามาเกี่ยวเฮ้ยเอ็งตำแค่เกลือ อย่าเสือกมาเกี่ยวอย่ามาข้องเกี่ยวก้าวไก่
สวยจังเลย
น้ำค้างของคุณประดุจดังเพชร ยังเองก็แค่เศษเม็ดทรายอย่ามายุ่งกับกูอีก
พี่รักน้ำค้าง
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
อีค้าง
อะไร
ไปขอโทษมัน มึงไม่ต้องมาแฉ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 ไอ้ค้าง
เฮ้ย ไปป่าเช็คไป
ยกมือขึ้นลูก
ไปล้างก๊อกไป
ทิ้งทิ้งทิ้ง
จูบน้ำลาย น้ำค้าง
อาเจียน
ช่างหอมเหลือลาย เสลด
พระอืดพระอม
มันหอมจังเลยไม่เคยทุเรศคุณหอมเสลดเหลือลาย
พิซซ่าก็
3 เดือนเมื่อไร
กินหรู
ให้หลัง คุณถึง จะล้าง น้ำลาย
ไปล้างไว้
พี่รักน้ำค้างนะ
โอ้โห
ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะน้ำค้าง บ๊ายบาย
มึงไหวปะเนี่ย
ขอบคุณนะ
เฮ้ย
ดมอ่ะ
โอ๊ยไม่เอาหรอก
ไม่ดมหรอก ดมคนเดียว
ไม่เพ้อใหญ่แล้วไปล้างเลย
คนรักทำยังไงได้นะครับพี่น้อง
บ๊ายบาย
ไปแล้วพอแล้ว
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร